คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะของชาวคนที่เกิดในวันพุธนะคะ มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันพุธในกุมภาพันธ์ 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอค่ะ <laughs> สำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ Line Official แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เกิดวันพุธ เดือนกุมภาพันธ์ 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรกมาต้องบอกเลยมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตแน่นอนนะในกุมภาพันธ์นะ อาจจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ธุรกิจใหม่หรืออาจจะเป็นคนรักใหม่ๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมีการเริ่มต้นแน่นอนนะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีต่อชีวิตคุณนะต่อมาในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานค่อนข้างโอเคนะดูคล่องตัวดูโฟลว์ดูนะมีโอกาสสามารถมีเงินในการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขไปเที่ยวเล่นได้นะ มันเหมือนกับว่าการเงินของคุณค่อนข้างดีคล่องตัวอยู่ในระดับหนึ่งนะทีนี้ในส่วนของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวนะ ค่อนข้างสนับสนุนช่วยเหลือดีในขณะเดียวกันมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมาขอพึ่งพาคุณนะพึ่งพาอาศัยคุณเหมือนกันเหมือนคุณอาจจะได้เรียนรู้รู้จักคนใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกันเหมือนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็อาจจะได้เจอสังคมใหม่ๆได้รู้จักคนใหม่ๆได้รู้จักใครใหม่ๆเป็นไปได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการปรับตัวในการเรียนรู้คนใหม่ๆรอบตัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต่อมาค่ะเรื่องของความมั่นคงบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆดูจากพลังงานเนาะเหมือนกับว่ากำลังก่อร่างสร้างตัวเนาะอาจจะต้องแบกรับหลายอย่างหน่อยแต่ตัวคุณค่อนข้างทำได้ดีนะ บริหารจัดการการเงินได้ดีทำให้สามารถมีความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างอยู่ในจุดที่ดีทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็น บ้านที่ดินทรัพย์สินต่างๆนะหรืออาจจะมีเกณฑ์เหมือนกันนะที่อาจจะโยกย้าย เปลี่ยนบ้านใหม่เปลี่ยนที่นั่งใหม่นะหรือว่าการ เตรียมตัวที่จะออกรถใหม่หรือการซ่อมแซมบ้านรถอะไรต่างๆนะคะมีโอกาสเหมือนกันต่อมาค่ะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารลูกน้องนะช่วงเวลานี้เหมือนกับว่าเขาอาจจะเอาความเดือดร้อนอะไรบางอย่างมาให้คุณเดือดร้อนในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะไม่สบายเจ็บป่วยมีปัญหาอุปสรรคแล้วคุณต้องคอยช่วยเหลือเขาในขณะเดียวกันความรักนะต้องบอกว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกังวลใจก็ได้ในช่วงเวลาเดือนกุมภาพันธ์นะคะแต่เป็นความกังวลใจที่คุณอาจจะสร้างขึ้นมาเองนะจริงๆมีทางออกทางแก้แต่คุณอาจจะกังวลไปเองก็ได้นะคะอ่ะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ช่วงเวลานี้นะถ้าโสดอยู่ต้องบอกว่าเตรียมตัวนะ ขอขยายอีกใบหนึ่งกันถ้าโสดอยู่เตรียมตัวเลยจะมีคนเข้ามาแน่ๆเพียงแต่ว่าคนที่เข้ามาอาจจะมีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วหรือมีใครอยู่แล้วที่จะทำให้คุณสับสนกังวลใจนะคะแต่ต้องบอกว่าอย่ารีบร้อนนะคนดีๆคนที่ไม่มีพันธะนะมีแต่ถ้าเกิดคุณรีบคุณก็อาจจะไปเจออะไรที่มันไม่ลงล็อกลงตัวแล้วก็ทำให้มีความทุกข์หรือมีความเครียดในเรื่องของความรักนะแต่จริงๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เจออีกนะมีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆอีกเยอะแยะมากมายเลยอย่ารีบร้อนแล้วก็อย่ากังวลใจไปส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็ต้องบอกว่าคุณมีช้อยอีกเยอะเลยนะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการความสับสนที่จะเลือกใครก็ได้นะส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ ต้องเติมความหวานให้กันสักหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยคู่ของคุณกำลังพยายามจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะพยายามที่จะสร้างความมั่นคงพยายามที่จะสร้าง หลักสร้างฐานให้กับความสัมพันธ์ให้มันมีความแน่นแฟ้นอยู่ขอแค่เชื่อมั่นในกันและกันนะพูดดีคิดดีทำดีต่อกันแล้วความสัมพันธ์จะดีมากๆมันมีโอกาสที่จะไปสู่จุดของการแต่งงานได้ด้วยนะ มีโอกาสไปถึงจุดนั้นเพียงแต่ว่าต้องเชื่อมั่นกันพูดดีคิดดีทำดีต่อกันสร้างบุญสร้างกุศลต่อกันให้เยอะแค่นั้นเองนะต่อมาสิ่งไหนอีกที่ต้องระมัดระวังนะมันเหมือนกับคุณน่าจะออกจากจุดเก่าๆเดิมๆเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรบางอย่างนะในช่วงเวลานี้สิ่งที่ต้องระวังอาจจะเป็นเรื่องของอาการปวดเมื่อยร่างกายนะ ระวังหกล้มหกลุกแล้วก็เอามือลงแล้วมือซ้นเจ็บขาเจ็บเข่าข้อขาข้อเข่าขาขาพลิกขาแพงระวังเรื่องนี้นิดหนึ่งตกน้ำตกบ่อนะ ตกหลุมตกบ่อระวังนิดหนึ่งมีสติในทุกๆย่างก้าวแล้วกันนะ ต่อมาเรื่องของความสำเร็จกันบ้างความสำเร็จต้องบอกเลยมีโอกาสสำเร็จสูงมากมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศทำงานในบริษัทต่างประเทศหรือการติดต่อสื่อสารทางออนไลน์ก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสได้ทำธุรกิจกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศต่างชาติหรือออนไลน์นะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าอีก step หนึ่งแล้วนะในเรื่องของการงานชัดๆอีกสักหน่อยเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จมากมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในจุดที่ดีหรืออาจจะได้ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศหรือย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่นะในลักษณะของการเติบโตก็ได้นะย้ายเพื่อไปประจำการเพื่อไปเป็นหัวหน้างานเพื่อไปเป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยมีโอกาสเหมือนกันนะหรือทำธุรกิจก็ดีนะโอกาสการงานค่อนข้างมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากด้วยความเก่งความฉลาดความสามารถของคุณนะคะทีนี้ในเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภดูจากพลังงานต้องบอกว่าโชคลาภนะ อาจจะมาจากการทำงานมากกว่าลาภลอยถามว่ามีไหมพอมีแต่หลักๆมาจากการทำงานจะได้เยอะมากกว่าหรือว่าได้มีโอกาสมากกว่านะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภอยู่เหมือนกันเนาะสุดท้ายค่ะอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้าง สิ่งที่ต้องระมัดระวังอาจจะเป็นพลังกำลังใจของตัวเราเองเนาะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกส่วนหนึ่งเนาะจะพังจะปังก็ขึ้นอยู่กับใจของเราถ้าใจเราสู้ใจเราไม่ท้อถอยต่อปัญหาอุปสรรคต้องบอกเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสจะฝ่าด่านฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดใจคุณไม่สู้ใจคุณท้อแท้ใจคุณห่อเหี่ยวมันก็จะทำให้คุณไม่สามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้แม้ปัญหาอุปสรรคนั้นมันจะไม่ได้หนักหนาอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วจิตใจเราสำคัญมากๆจะพังหรือจะปังขึ้นอยู่กับจิตใจของเราต่อมามาดูพลังงานของไพ่ Oracle นิดหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเดินทางต่างประเทศแน่ๆเลยอาจจะเดินทางพักผ่อน ไปเที่ยวพักร้อนก็ได้นะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะ ดูจากพลังงานเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะจะพังจะปังขึ้นอยู่กับความคิดของคุณนะคะมันเหมือนกับว่าโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าเนี่ยมันมีแต่ถ้าเกิดคุณท้อแท้ท้อถอยมันก็ไปไม่ถึงนะคะเนี่ยโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ามันมีสูงมากมีโอกาสที่จะ พาชีวิตไปสู่ความสำเร็จได้สูงได้ดีเนี่ยมีโอกาสมากๆขอแค่ไม่ท้อแท้ท้อถอยเท่านั้นเองเนาะอ่ะต่อมาค่ะขอดูเป็นพลังงานของลูกเต๋ากันบ้างเนาะ ว่าลูกเต๋าจะบอกอะไรกับคนที่ อยู่ใน คนที่เกิดในวันพุธเนาะในเดือนกุมภาพันธ์2566นะสิ่งที่คุณได้เนี่ยมีคนน่าจะได้เดินทางต่างประเทศได้เดินทางจริงๆแหละนะมีโอกาสได้รับของมีค่าได้รับความสำคัญนะชีวิตจะดีจะเสียอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ความคิดทัศนคติของเราเลยมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนนะพยายามคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้เนี่ยชีวิตค่อนข้างสดใสนะชีวิตค่อนข้างสดใสเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายขอแค่กำลังใจของตัวเองเนี่ยมันดีเท่านั้นเองเมื่อกำลังใจของคุณดีทุกอย่างดีทุกอย่างสดชื่นทุกอย่างสำเร็จทุกอย่างสมหวังนะสุดท้ายค่ะสิ่งใดที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณ เพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือแนวทางในการใช้ชีวิตคุณได้ใบนี้นะคะสัมภาระนะสัมภาระมีอยู่5ประเภทที่ทำให้ชีวิตหนักหนาโดยไม่จำเป็น ทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่มีประโยชน์แต่ก็ยังเผลอไปแบกไว้ลองสำรวจดูทุกครั้งนะคะในเดือนกุมภาพันธ์คุณลองสำรวจตัวเองดูว่ากำลังแบกพวกนี้อยู่ไหม1อดีตไม่ว่าจะดีไม่ดีน่าจำหรือไม่น่าจำนะ แบกไว้ไหมนะเช่น ไอ้ที่น่าจำก็ไปแบกมันไว้ว่าทำไมมันจะไม่เป็นอย่างนี้ตลอดไปนี่ก็เป็นการแบกเพราะว่าชีวิตมันคือการเปลี่ยนแปลง นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแบกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปคุณก็แบกอดีตไว้ละ อดีตที่น่าจดจำอดีตที่ไม่น่าจดจำก็จำจังเลยนะตอนถ้าตอนนั้นตอนนี้ตอนนั้นไปจำอยู่นั่นแหละนะนี่ก็เป็นการแบกสัมภาระที่ไม่จำเป็นข้อที่1 2ความรู้สึกผิดมันผ่านไปแล้วนะตอนนั้นคุณทำดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปแบกมันไว้คุณทำดีที่สุดแล้วนะผ่านมาแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะอย่าไปแบกมันไว้3ความคาดหวังนะมีคนคาดหวังให้คุณทำนั่นทำนี่ทำนั่นนะถ้าคุณไปแบกมันไว้ชีวิตก็ไม่เป็นความสุขนะข้อ4ความดีไม่ดีของคนอื่นใครจะดีไม่ดีอย่างไรเป็นเรื่องของเขาเราไม่ต้องมาแบกไม่ต้องมาทุกข์ไม่ต้องมาทำไมเขาไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทำไมเขาไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่คือการแบกสัมภาระที่ไม่จำเป็นเลยสุดท้ายทัศนคติที่ไม่ดีนะ มองว่านู่นก็เป็นปัญหานี่ก็เป็นติดติดขัดขัดอะไรก็ไม่รู้นะถ้าคุณคิดแบบนี้คุณแบกทัศนคติที่ไม่ดีชีวิตของคุณก็ทรุดโทรมต่ำต่ำลงเรื่อยๆจมลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วอย่าแบก5สิ่งนี้นะ1อดีตที่ไม่ว่าจะน่าจดจำหรือน่าจดจำ2ความรู้สึกผิด3ความคาดหวัง4ความดีไม่ดีของคนอื่นและ5ทัศนคติที่ไม่ดีนะคะอย่าแบกไว้ทันทีที่คุณรู้เท่าทันภาระที่เราเผลอไปแบกไว้ มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะเริ่มปล่อยวางและชีวิตของคุณจะเบาสบายใจคุณจะเบามากขึ้นแล้วคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย รู้ตรงนี้ เพราะว่าเหมือนมันมีคลื่นมันคือ background นั่นเองอ่ะโอเคสวัสดีค่ะ